สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาทำเครปเย็นกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี ไข่ไก่ นมข้นจืด แป้งเค้ก เนยสดละลาย น้ำตาลทราย วานิลา แล้วก็เกลือ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่นะคะ นมข้นจืดค่ะ แป้งเค้ก วานิลา เกลือป่น น้ำตาลทราย ตีเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่เนยสดเค็มละลายนะคะ ตีให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ เอามา กรองใส่ ภาชนะนะคะ กรองเพื่อให้เนื้อเขาละเอียดนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณขั้นต่ำคือครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไปแช่เย็นได้เลยค่ะ แช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งให้ดูกันนะคะ ค่ะ แป้งเครปที่เราแช่เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมา ทำแผ่นแป้งกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องที่ไว้ทำแผ่นเค้ก เราก็ใช้เป็นกระทะก็ได้ค่ะ กระทะเทฟลอน ค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องตัวนี้กันเลยค่ะ คว่ำลงไปนะคะที่ ถาดแป้ง ก็ยกเขาขึ้นมา เราไม่ต้องให้แป้งเกรียมมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีความนุ่ม ค่ะหลังจากที่เราทำแผ่นแป้งเครปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อให้ดูนะคะ วันนี้จะทำเป็นไส้กล้วยช็อกกับโอริโอนะคะ ครีมที่ใช้เป็นครีมสดนะคะ มีตี ลงไว้ใน อีกคลิปหนึ่งนะคะ ของแชมป์ชวนกิน ลองเข้าไปเปิดดูได้นะคะ เราก็จะใช้ วางแผ่นเครปบนนี้เลยนะคะ เราก็ปาด ครีมลงไปนะคะ วิปปิ้งครีม ใส่กล้วยหอมค่ะ แล้วก็บีบด้วยช็อกตัวนี้เราจะใช้เป็นของ Imperial ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็น หน้าของช็อกหน้านิ่มใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ปาดครีมทับอีกทีนะคะ แล้วก็ปิดสี่มุมนะคะ ให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยม ด้านล่างนี่ปิดไม่สนิทไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราคว่ำลง กับ กล่อง กล่องที่ใช้เป็น กล่องยี่ห้อเพนกวินนะคะ ตัวนี้ OOS PGOOS ค่ะ เป็นกล่องที่ฝาซิปล็อกนะคะ ไม่ต้องใช้แม็ก เวลาที่เราห่อแผ่นเครปเราเอา ตัวที่ด้านๆนี้นะคะ ห่อ ส่วนตรงนี้เราเอาไว้โชว์ ให้เขาเห็นเป็นเงาๆ อันเล็กใหญ่ก็อยู่ที่ขนาดของกล่องเลยนะคะ แล้วก็ราคาที่เราจะขาย วิปปิ้งครีมตัวนี้เป็น แดรี่ แบบละลายได้นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมของ นมสด อันนี้ก็จะเป็นโอริโอนะคะ เราใช้ประมาณชิ้นหนึ่งหัก แล้วก็ ใส่ซอส ช็อก ก็ปดด้วยครีมอีกทีนึงค่ะ ประมาณนี้เราก็แต่งหน้าข้างบนอีกทีนึงนะคะ เราจะได้รู้ว่าเป็นไส้อะไร กล้วยช็อกเราก็ใส่เป็น ช็อกโกแลตลงไป ส่วนโอรีโอนะคะ เราก็แกะฝา เอาไส้ครีมออก แล้วก็แปะ ประมาณนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทุกอันนะคะจนหมด ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ